สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเข้าเรื่องของการแบ่ง พาร์ทิชั่น นะครับ ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่หน้า Desktop ให้เราไปที่คลิกขวาที่ My Computer นะครับ เลือก Manage นะครับ จากนั้นให้เรามาที่ Disk Management นะครับ มันตรงนี้ แล้วจากนั้นตอนนี้เราจะเห็นว่ามันมีอยู่สองไดรฟ์ ไดรฟ์ C กับไดรฟ์ D นะครับ partition นี่คือ partition ของเรานะครับ มี partition ของไดรฟ์ C กับไดรฟ์ D นะครับ ไดรฟ์ C เนี่ยจะเป็นที่เก็บ Windows ของเรา ส่วนไดรฟ์ D เนี่ยตอนนี้มันว่าง ทีนี้ เวลาจะแบ่ง partition อ่ะ เราจะต้อง ไม่มีข้อมูลอยู่ในดิสนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะพัง เดี๋ยวจะหายนะครับ ข้อมูลอาจจะหายได้ เรามาเริ่มการแบ่ง partition กัน อย่างแรกเราต้องลบไดรฟ์เก่าเราก่อนนะครับ จากนั้นตอนนี้เป็นดิสที่ว่างเปล่า โดยไม่มีไดรฟ์ให้เรา จากนั้นให้เรา new ไดรฟ์ขึ้นมานะครับ ไปที่ next next ใส่ขนาดนะครับ เราจะใส่ที่สี่สิบกิก next แล้วก็ next นะครับ ตรงนี้เป็นหน้าของการ format ให้เราติ๊ก quick format ตรงนี้นะครับ แล้วก็ next แล้วเราก็ finish ไปเลยนะครับ อ่ะ คราวนี้ได้ดีเสร็จละ เราต้องการได้ถัดมาได้ที่สองเหมือนทำเหมือนกันนะครับ new ขึ้นมา next next ขนาดที่เหลือคือหกสิบกิก อ่ะ เราก็ next ไปเลย แล้วก็ next อีกทีหนึ่ง แล้วก็คลิกที่ quick format นะครับ ก็ next ไป แล้วก็ finish นะครับ ได้เราก็จะขึ้นมาละ C D F นะครับ โอเค ตอนนี้เรามีทั้งหมด สามไดรฟ์เสร็จแล้วครับ การแบ่ง partition